สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูลองมาดูเจ้าแมงมุมยักษ์นี้ คุม คุมข้าวกันบ้างครับ เป็นคุมเลนนะครับผม
เออสิบห้าพอดี เนี่ยเปิดน้ำมาหวานนะมันโอ้โหแดดมันเหลือเกินจริงๆ
มัน
หลังจากที่มาเจอเอ่อ
แดดมันก็ลูกไปตก
ฉีดยาฆ่า หนอนนะวันนั้นได้ผลดีมากเลยครับที่คลิปที่แล้วที่ผมฉีดให้เพื่อนๆดูครับ ไม่เจอหนอนเลยครับหายหมดแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าแรงแรงดันลม
นี่ก็เราไปหาจ้างเอาคน
มันเข้าไปในในซอกของต้นนะครับ
เนี่ยวันนั้นผมก็ไปฉีดให้แก
โอเคเลยนะครับเข้าท่าเลยนะ
นี่ถ้าไม่ติดงานโทรไปได้เลยเนาะ
ได้ครับก่อนที่ลุงจะฉีดลุงโทรไปสักวันสองวันก็ได้
เออเออ
ตา
เพราะบางทีผมมีงานถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่โทรไปก่อนดีกว่า
ถ้าไม่มี เออแน่นอนเนาะ
ครับ
แต่อย่างว่าไอ้ของวันนี้หน้านี้มันจะมีตลอดเนี่ยจะมากหรือน้อยนะ
เออผมก็เพิ่งออกมาผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีมากมีน้อย
ไม่รู้ว่าไล่เท่าไหร่ไล่เท่าไหร่ตาคุมเลน
หกสิบ
หกสิบใช่ไหมโอ้ หกสิบเหมือนกันนะครับผมคุมเลนนะครับ นี่โอเคเลยนะครับผม
กินต่ำลงก็ได้อะ
เนี่ยครับต่ำจริงๆเลยต่ำ
อืม โอ้ ไปไวจังอะ
แล้วต่ำที่แต่ผมกลัวแบบ เนี่ย
<laughs> แบบนี้ นักบินนั้นอยู่ในร่มเลยครับเนี่ยสบายสบายเลยนะครับ
เนี่ยแหละประมาณเนี้ยครับ สุดๆแล้วของเขาอ่ะ ถ้าต่ำกว่านี้คงเคลียร์กันนา
เออขนาดนี้เราพอดีนะเนาะ
<laughs>
เบายังไงพี่พอแล้วไง
นักบินใน อยู่ในร่มเลยนะครับไม่ต้องเดินออกไปในแดดเลยนะ นี่จะเข้าทางเลยครับอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ย ไปสุดถึงคลองอะไรเงี้ยนะ
อืม
ครับผม
โอ้
ทีเดียวเลย
เนี่ยทีเดียวเลยนะครับเพื่อนๆถึงคลองเลยนะครับ
ผมก็จะเว้นข้างหน้าไว้หน่อยนึงเดี๋ยวบินมือเก็บอีหัว
อ๋อ
เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างไงตรงนั้นนะ
ไม่มีแน่
แต่เมื่อกี้เห็นมีเสาแล้วละอันนึงไม้เดอยู่ตรงท่อน้ำด้วยเลยนะ
เอ้ยตรงเนี้ยนะ
ไอหัวนู่นเลยเองสุดนู่นนะ
เออมีมีอยู่หัวนี่หัวเดียวอะจริงเพราะว่าเอาไปแย่ไอ้ไม้พะนั้นอะ
<laughs>
อืมนึกว่านาตายาวไปสุดนู่นเลยนะ
โอ้
แต่ก่อนมันสุดโน่นนะตอนนี้มันเป็นหนี้เขาเยอะก็ตัดขายไปใช้หนี้ใช้สินก็เลย
อ๋อ
<laughs> ขายไปหลายปีแล้ว
ยาว
ตอนนี้สามร้อยเจ็ดสิบแปดแปดสิบเมตรแล้ว
อืม
โหมีตารางเมตรบอกด้วย
เออมีความเนี่ยว่าเราบินไปไกลแค่ไหน
โอ้โห
สามร้อยเมตรเองนะพี่
เนี่ยจะถึงคลองแล้วนะครับเนี่ย
สี่ร้อยเมตรแล้วตอนเนี้ย
นะเขาว่านะ
สี่ร้อยเมตรครับ
นั่นน่ะไม้ไม้อันที่ผมบอกเมื่อกี้
อืมอ๋อถ้ามีไม้ก็จะขึ้นบอกเลยใช่ไหม
ห้าร้อยเมตร
ไม่เรามองเห็นไง
โอ้เรามองเห็นนะ
ถึงห้าถึงห้าร้อยเมตรนะพี่
สี่ร้อยสี่สิบเมตรนะที่วิ่งไปเนี่ย
เกือบเกือบครึ่งกิโลเลย
โอ้เกือบครึ่งกิโลเลยนะ เพราะว่ามองจากตรงนี้ไม่เห็นแล้วนะครับเนี่ย ไม่เห็นเลยนะไกลมากเลยนะครับ มาดูเอาจากกล้องเลยนะครับเนี่ย
นะตาไม่ทำเป็นอันเดียวกันเลยหรือมันทำไม่ได้เป็นอันเดียวกันเลยหรือมันน้ำ
กักน้ำไม่อยู่
ทีแรกมันกักน้ำไม่อยู่สิ
อ๋อ
ถึงขั้นเป็นขั้นเพิ่มอีกอันนึงนะ
นะครับนี่น่าจะ
ทีแรกมันมีสองอัน
เดี๋ยวรอมาใกล้ๆนะครับ
อ๋อ อันเดียวกันก็
ได้ยินเสียงมาแล้วนะครับนะ
ก็เมื่อกี้ใส่ไปอะไร อ่า
ก็เดี๋ยวนี้ แถวๆที่บ้านผมนี่รู้สึกว่าจะไม่มีคนรับจ้างแล้วนะเพื่อนๆ ไอ้ที่ว่าใช้คนฉีดนี่นะ ก่อนในก็เมื่อก่อนนี่พ่อตาผมเนี่ยก็รับจ้างอยู่นะครับ ถ้าเป็นแบบถังถังสองร้อยลิตรก็ฉีดเป็นถังละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ถ้าเป็นไร่นั่นก็ไร่ละห้าสิบบาทนะเมื่อก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้แกไม่ แกไม่ออกไปแล้วครับไม่ไหวแล้วครับทีมงานของแกก็ ไม่ไม่ไปกันแล้วครับไปไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องหันมาจ้างเขาเอาแบบนี้แหละครับในไร่ละหกสิบบาทนะครับผม อันไหนที่พอฉีดได้ก็ฉีดนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าเรื่องที่ว่าจะไปหาคนมาฉีดนี่ไม่มีแล้วนะครับแถวนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาไม่มาอาจจะเป็นเพราะว่าสารเคมีก็ได้ครับไม่อยากเข้าใกล้กันก็เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยเขาประกาศ ไอ้อันนั้นแล้วนะครับไอ้อะไรนะพาราควอตพาราควอตใช่ไหมนั่นแหละครับ เขาก็ประกาศไม่ให้ใช้กันแล้วครับเห็นว่ายืด อายุให้ถึงอีกหนึ่งเดือนใช่ไหม น่าจะไปแบบนั้นนะที่ผมดูข่าวนะครับผม แม่ นักบินสบายเกินครับคนรีวิวนี่ต้องออกแดดนะครับเดี๋ยวไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวไปดูชุดชาร์จแบตของพี่เขาหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่ต้องไปชาร์จที่บ้านนะครับเพื่อนๆ ใช้เป็นตัวเครื่องปั่นไฟเนี่ยเลยนะครับ บิดกุญแจก็สตาร์ทได้เลยนะครับผม นี่นะ ถ้าเกิดว่าไม่ตัวนี้สตาร์ทไม่ติดก็ดึงเอานะครับเป็นเครื่องยนต์เนี่ยดึงเอาตรงนี้นะครับผม อันนี้เราอาจจะรู้ๆกันอยู่นะครับ
ที่มา
นี่นะครับแล้วก็ชาร์จตรงนี้เลยนะ แท่นชาร์จของเขา เสียบปลั๊กเข้าไปเลยครับประมาณครึ่งชั่วโมงครับก็เต็มละ โอเคนะ เห็นแล้วนะครับเนี่ยไม่ต้องไปชาร์จที่บ้านนะครับเพราะว่าเผื่อว่า ไป กลางทุ่งกลางท่าแบบนี้นะไม่มีไฟใช้นะครับ มาละรู้สึกว่า หมดไหม อ่ะผมต้องหลบหน่อยนะครับผม แหมเสียงจอด นิ่มเลยนะครับ แปลงนี้ก็สิบสามไร่นะครับผม ไร่ละหกสิบบาท หกสามสิบแปด ประมาณประมาณ ประมาณเจ็ดร้อยนะครับผม ประมาณแปดร้อยนะ ถ้าสิบสองไร่วันนั้นที่ผมไปฉีดก็ก็แค่พี่เขาเอาแค่เจ็ดร้อยนะครับ อันนี้ก็น่าจะแปดร้อยนะครับผม ก็เห็นว่าบริษัทนี้เขาเขามี เป็นเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ แต่ผมก็ยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้าเจอนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายให้ดูนะครับ แต่ว่าเฮลิคอปเตอร์นี่ลำนี่รู้สึกว่าจะสูงกว่าโดรนนะครับเพื่อนๆ
เวียนบ่อน้ำเลยพี่
ค่าใช้จ่ายนี่อาจจะต้องเยอะกว่าโดรนนะครับในขนาดโดรนแล้วก็สามแสนแล้วถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยผมว่าต้องมี ต้องมีสี่แสนห้าแสนแล้วครับ ก็การบินนี่มันมันอาจจะไม่เหมือนโดรนนะว่าใบพัดมันแค่ ใบเดียวนะครับผมแล้วก็คุมทางหางแค่นั้นนะครับ โอเคนะแต่ว่าเห็นเห็นในคอมเมนต์ว่า ว่ามีใช้เป็นเฮลิคอปเตอร์อยู่นะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับเขาก็ไม่ยอมตอบกลับมานะ
ได้เด้อ
ถ้าอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูเลยนะครับ
เนี่ยไอ้ที่มันไม่ได้กั้นกว้างขวางเนี่ย ไปก็ได้ เนี่ยก็เปิดตรงนี้ไปก็ได้เนี่ยเลิกตีนก็วะ เลิกตีนเขานี่ ไอ้ผ้าตะข่ายอ่ะ
โอ้ ผมละเสียวมันพุ่งมาหานะครับเนี่ย ถ้าบินต่ำๆแบบนี้โอเคเลยนะครับเนี่ย
ตันหรือน้ำออกน้อยอ่ะ
นี่ครับเพื่อนๆมันจะมีแรงดันบอกด้วยนะครับ ของน้ำนะครับน่าจะเห็นนะ ว่าน้ำเหลือกี่ลิตรกี่ลิตรใช้ไปกี่ลิตรนะครับผม โอเคเดี๋ยวพี่เขาจะบินต่อแล้วนะ ถ้ามองดูนี่อาจจะไม่เห็นนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามีมียาออกนะครับ ว่าแดดนั้นส่องเยอะจัด
โอ้
อ่า
ผมเมมไปแล้วของคุณอ่ะ เมมไปแล้วเมมไปแล้วไม่ต้องกลัว
โหเมมไว้แล้ว โหคุยโทรศัพท์ <laughs> พี่คุยนึกว่าจะคุยกับผมนะครับนึกว่าแต่ล็อกเป้าหมายเอาไว้แล้วโอ้โห <laughs> ผมเนี่ยหน้าแตกเลยคุยคนเดียว <laughs> รู้สึกว่ายาจะหมดแล้วนะครับ อีกประมาณโม่โม่หนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ประมาณสี่โม่นะครับ
รถ รถ เอ้าไปไหนมันวะน่ะ
โอเคนะครับผม อ๋อต้องมีคนโบกด้วยนะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
<laughs> ไม่ได้ล็อกเรดาร์ไว้ให้มันลงที่เดิมนะครับ โอเคนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ